ในวันที่พ่อแม่ของโคออกไปพักร้อนข้างนอก แล้วก็ปล่อยให้โคเนี่ยอยู่กับพี่เลี้ยงที่สวยสุดแซ่บในหัวของเขาเนี่ยก็คิดว่าวันนี้คงเป็นวันพิเศษมากๆแน่ๆเพราะเขาต้องอยู่กับพี่เลี้ยง2ต่อ2แต่ใครจะรู้ว่าพี่เลี้ยงของเขาจะเป็นพวกบูชาลัทธิซาตาน สวัสดีครับผม NNC Channel หนังที่ผมจะมาสปอยในคลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า Babysitter เป็นหนังปี 2017 เรื่องราวเริ่มต้นที่โคหนุ่มวัย 12 ปี เขาเป็นเด็กที่กลัวเข็มเป็นอย่างมาก และเขาก็ยังโดนเพื่อนๆที่โรงเรียนล้ออีกว่าเป็นเด็กที่ไม่เอาไหน และสาเหตุที่เขาเนี่ยโดนล้อก็เพราะว่าโคเนี่ยเป็นเด็กคนเดียวในโรงเรียนที่มีพี่เลี้ยงเนี่ยคอยดูแลอยู่ตลอด แต่เรื่องหวานๆของโคเนี่ยก็มีอยู่บ้าง เพราะว่าสาวน้อยข้างบ้านของเขาที่ชื่อว่าเบลลามี่ เธอเนี่ยได้แอบชอบโคมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว และระหว่างที่โคเนี่ยกำลังจะกลับบ้านก็มีเด็กแสบ3คนเนี่ยเดินเข้ามาหาเรื่องเขา ส่วนหัวโจกของแก๊งเนี่ยก็ได้เล่าให้โคฟังว่าเขาเนี่ยได้ไปฟันสาวอายุ 16 ปีมา มันแซ่บมาก ทั้งๆที่โคเนี่ยไม่อยากจะฟังเรื่องของเขาเลยแม้แต่นิด แล้วมันเนี่ยก็เห็นท่าทางว่าโคเนี่ยไม่อยากจะฟัง มันก็เลยผลักโคล้มลง แต่ทันใดนั้นเองพี่เลี้ยงของโคเนี่ยที่มีชื่อว่าบีเนี่ยก็เดินเข้ามา เธอเนี่ยเดินมาเจาะยางจักรยานสุดที่รักของหัวโจกที่เขาเนี่ยตั้งชื่อให้มันว่าซินดี้ แล้วก็กระซิบข้างหูเบาๆว่าให้นายน่ะรีบหนีไปซะ แล้วเธอเนี่ยก็เดินมารับโคกลับบ้าน แล้วก็สอนให้โคเนี่ยต่อยมันเลย ถ้าเกิดนายไม่ทำแบบนั้น เขาก็จะแกล้งนายอยู่ตลอดแบบนี้ เขาเนี่ยก็เลยพูดออกว่าผมน่ะสู้คนไม่เป็น บีเนี่ยก็เลยสอนวิธีเอาตัวรอดให้กับเขา คือแผนที่วิ่งหนีแล้วก็หกล้มให้มันตายใจแล้วก็เตะไข่มันซะ พอทั้งสองคนขึ้นมานั่งบนที่รถกำลังจะกลับบ้าน พวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็คุยนัดกันให้พร้อมว่าพรุ่งนี้เนี่ยพ่อแม่ของโคจะไม่อยู่ บีก็เลยบอกว่าพรุ่งนี้เรามาจัดปาร์ตี้กันดีกว่า พอมาถึงบ้านโคเนี่ยก็คิดในหัวว่าพรุ่งนี้เราเนี่ยจะปาร์ตี้กัน2ต่อ2มันก็คงจะออกมาดีเวอร์ แค่นั้นก็ยังไม่พอเขาเนี่ยก็ยังคิดไปไกลแล้วก็จ้องมองหน้าอกอันเล็กๆของบีแบบว่าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น วันต่อมาในเวลาหลังเลิกเรียนเบลลามี่เนี่ยก็มานั่งคุยกับโคว่าฉันน่ะพนันได้เลยว่าหลังจากที่นายหลับไปบีเนี่ยต้องพาผู้ชายเข้ามาในบ้านของนายอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่านายไม่เชื่อนะคืนนี้นะนายก็ลองตื่นมาแล้วก็มาแอบดูเธอดูสิ หลังจากที่เขาลงรถโคเนี่ยก็แอบเห็นบีเนี่ยยืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่หน้าตาที่ดูเนิร์ดๆมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยคิดหนักว่าเธอเนี่ยต้องพาผู้ชายเข้ามาอย่างที่เบลลามี่บอกอย่างแน่นอน พอเดินมาถึงที่บ้านพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็จะออกไปเที่ยวข้างนอก จากนั้นปาร์ตี้ของทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เริ่มต้นขึ้น เธอเนี่ยพาโคว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำส่วนโคเนี่ยก็จ้องมองบีในชุดว่ายน้ำที่อารมณ์ที่ฟินเวอร์ พอตกดึกพวกเขาเนี่ยก็พากันนั่งดูหนัง จากนั้นบีเนี่ยก็บอกให้โคเนี่ยไปนอนซะ แต่โคเนี่ยก็บอกกับเธอว่าผมเนี่ยยังไม่ง่วงเลย แล้วเธอเนี่ยก็บอกกับโคว่าเดี๋ยวฉันจะไปชงเหล้าให้นายกิน แล้วนายจะหลับปุ๋ยแบบว่าลืมโลกเลยแหละ มันจึงทำให้โคเนี่ยคิดหนักขึ้นไปอีกว่าคำพูดของเบลลามี่เนี่ยอาจจะเป็นจริงๆก็ได้ เพราะว่าเธอเนี่ยอยากจะให้เขาหลับ แล้วเธอเนี่ยก็จะพาผู้ชายเข้ามาในบ้าน เขาจึงคิดแผนขึ้นมาโดยการเทเหล้าทิ้งตอนที่บีเผลอ แล้วก็บอกกับเธอว่าผมน่ะกินไปหมดแล้ว จากนั้นโคก็เดินขึ้นไปนอนตามที่บีสั่ง และเวลา5 ทุ่มเนี่ยก็มาถึง โคเนี่ยที่ยังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงของเขา เขาเนี่ยก็ได้ยินเสียงคนกดกิ่งที่หน้าบ้าน ผลก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในบ้านอย่างหลายคน เขาจึงเปิดประตูออกมาดูว่าบีเนี่ยพาใครเข้ามาบ้าง สรุปแล้วเธอเนี่ยพาเพื่อนเข้ามา5คน แต่ละคนเนี่ยก็มีชื่อว่าแม็ก อดิสัน จอห์น ซอนย่า ซามูเอล แล้วเขาเนี่ยก็นั่งแอบดูอยู่ชั้นบนว่าพวกเขาทั้ง 5 คนเนี่ยจะทำอะไรกันบ้าง พวกเขาจะสวิงกิงกองกันหรือไม่ ผลสรุปแล้วพวกเขาทั้ง 5 คนเนี่ยพากันนั่งเล่นเกมหมุนขวด ถ้าเกิดว่าขวดเนี่ยหมุนตกไปที่ใคร คนนั้นก็จะถูกท้า พอขวดหมุนมาอยู่ที่บีแม็กเนี่ยก็ท้าให้บีเนี่ยจูบทุกคนที่อยู่ในวง เธอเนี่ยก็เริ่มไล่จูบทุกคนที่อยู่ในวงทำเอาโคเนี่ยที่นั่งแอบดูอยู่เนี่ยทำหน้าตาฟินเวอร์ไปตามๆกัน พอเธอจูบมาถึงคนสุดท้ายคือซามูเอล พอเธอจูบเขาเสร็จเรื่องทุกอย่างที่โคคิดเอาไว้เนี่ยก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือทันที เพราะว่าเธอเนี่ยได้เอามีดมาวางไว้ที่หัวของซามูเอลทำเอาน้ำแดงเนี่ยพุ่งกระจายไปทั่วบ้าน ส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็หยิบแก้วขึ้นมาลองน้ำแดงเพื่อจะเอาไว้บูชา และสาเหตุที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าแม่ร่างทรงของปีศาจ สาเหตุที่เธอต้องทำก็เพราะว่าเธอเนี่ยต้องล่อให้หนุ่มอย่างซามูเอลตายใจ เพราะเธอจะได้พาเขามาเป็นเครื่องเซ่น ส่วนเพื่อนๆของบีเนี่ยก็คือคนที่มีความฝัน ถ้าเกิดว่าพวกเขาทำสำเร็จปีศาจเนี่ยก็จะมอบสิ่งที่เขาปรารถนาให้ แล้วเธอก็เริ่มขั้นตอนต่อไปก็คือหยิบคัมภีร์ปีศาจขึ้นมาอ่านให้ทุกคนฟังว่าเราต้องเอาน้ำแดงมาหยดลงบนคัมภีร์แล้วก็ท่องบทสวด แต่ตอนนี้เรายังมีไม่ครบเครื่องเพราะว่าเรายังขาดบางสิ่งนั่นก็คือน้ำแดงอันบริสุทธิ์โคเนี่ยที่แอบดูเขาอยู่ข้างบนชั้น2เขาก็เข้าใจแจ่มแจ้งเลยว่าน้ำแดงอันบริสุทธิ์นั้นก็คือมันต้องมาจากตัวเขาแน่ๆเพราะว่าเขาเนี่ยยังซิงอยู่เขาจึงรีบกลับมาที่ห้องแล้วก็กดโทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วก็บอกที่อยู่ส่วนตำรวจเนี่ยก็บอกให้ซ่อนตัวซะแต่เขาเนี่ยก็เลือกที่จะป้องกันตัวมากกว่าซ่อนตัวโดยเขาเนี่ยหยิบมีดพกขึ้นมาแล้วก็เอาติดตัวไว้แล้วก็เดินมาเปิดหน้าต่างเพื่อจะออกไปทางหน้าต่างแต่ถ้าว่ามันสูงเกินไปเกินกว่าที่เขาเนี่ยจะโดดลงไปได้อีกด้านหนึ่งพวกของบีเนี่ยก็กำลังเดินขึ้นมาพอดีเขาก็เลยตัดสินใจกลับมานอนที่เตียงแล้วก็ทำท่าเป็นนอนหลับพอเธอเดินเข้ามาในห้องเธอเนี่ยก็เริ่มลงมือด้วยการหยิบเข็มขึ้นมาแล้วก็เจาะไปที่แขนของโคแล้วก็ดูดน้ำแดงออกไปใช้ส่วนโคเนี่ยก็ต้องตีเนียนให้ถึงที่สุดเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนกลัวเข็มเป็นอย่างมากในขณะที่เธอเนี่ยกำลังจะเดินออกไปเธอเนี่ยก็หันไปเห็นหน้าต่างในห้องของโคเนี่ยที่เปิดทิ้งไว้อยู่ทั้งๆที่แต่ก่อนหน้านี้มันไม่เคยเปิดพอเธอเดินลงไปข้างล่างโคเนี่ยก็ลุกขึ้นมาแล้วก็เอาผ้าเนี่ยมัดเพื่อจะใช้ปีนลงไปข้างล่างจู่ๆเนี่ยเธอเนี่ยก็โผล่มายืนข้างหลังแล้วก็พูดว่านายเนี่ยกำลังทำอะไรส่วนโคเนี่ยก็ตกใจหันหลังกลับมาแต่ก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลยเขาเนี่ยก็สลบไปก่อนเพราะว่าเพิ่งโดนเข็มฉีดยามาจากนั้นโคเนี่ยก็โดนมัดติดกับเก้าอี้เธอจึงถามโคว่าทำไมนายถึงไม่นอนหลับก็เพราะว่าเหล้าที่บีชงให้กินน่ะเธอน่ะได้ใส่ยานอนหลับไว้ในแก้วเขาก็เลยบอกกับเธอไปว่าผมน่ะไม่ชอบกินเหล้าแล้วสาเหตุที่ผมนอนไม่หลับน่ะก็เพราะว่าผมตกใจที่เธอน่ะพาเพื่อนเข้ามาในบ้านหลายคนแถมยังมาเจาะเลือดผมอีกแล้วถ้าขอดีๆน่ะผมก็เต็มใจให้ส่วนบีเนี่ยก็จ้องมองโคว่าขณะที่เขาตื่นเนี่ยเขาอาจจะรู้เรื่องบูชายัญหรือไม่ในขณะที่พวกของบีเนี่ยกำลังยืนคุยกันอยู่โคเนี่ยก็ได้เอามีดพกของเขาขึ้นมาตัดเชือกที่มือในขณะที่เขาเนี่ยกำลังตัดเชือกอยู่นั้นเพื่อนของบีเนี่ยก็หันไปเห็นเพราะว่าข้างหลังของเขาน่ะมันมีกระจกที่วางอยู่มันก็เลยสะท้อนภาพข้างหลังให้พวกเขาเนี่ยเห็นเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าผมเนี่ยไม่ชอบการถูกมัดบีเนี่ยก็เลยให้เพื่อนของเขาเนี่ยแก้มัดให้แต่ทันใดนั้นเองตำรวจที่โคเคยโทรไปแจ้งก่อนหน้านี้เขาก็ไหนก็ขับรถมาพอดีแต่ละคนเนี่ยก็ต่างพากันตกใจว่าตำรวจเนี่ยมาที่นี่ได้ไงบีเนี่ยก็เลยถามกับโคว่านายโทรแจ้งใช่ไหมแต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรกับบีเลยและเขาเนี่ยก็ตะโกนขอความช่วยเหลือจากตำรวจส่วนแม็กเนี่ยก็ไม่พอใจที่โคเนี่ยโทรแจ้งตำรวจเขาก็เลยพุ่งเข้ามาถีบโคเนี่ยจนหงายหลังจากนั้นนายตำรวจ2คนเนี่ยก็พังประตูบ้านเข้ามาแต่ละคนเนี่ยก็ยบอกให้ยกมือขึ้นแต่แม็กก็ไม่ยอมทำแบบนั้นเขาก็เลยจับเหล็กแหลมปาใส่หน้าตำรวจมันก็เลยทำให้ปืนของนายตำรวจที่โดนแม็กเนี่ยปาใส่ลั่นใส่นมของอดิสันส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็มัวแต่พูดว่าให้ทุกคนเนี่ยหมอบลงบีเนี่ยก็เลยใช้ที่เผลออ้อมไปด้านหลังแล้วก็จัดการเขาแล้วหลังจากนั้นวิทยุของตำรวจเนี่ยก็ดังขึ้นมาว่าคุณเนี่ยต้องการกำลังเสริมไหม บีก็เลยบอกให้โคเนี่ยบอกรหัสของตำรวจที่เขาใช้สื่อสารกันมาหนุ่มน้อยวัยใสที่มีความฝันที่อยากจะเป็นตำรวจจึงบอกรหัสให้กับบีไปมันเป็นรหัสที่สื่อสารกันว่าทางนี้เรียบร้อยดีผมกำลังจะไปดื่มกาแฟแล้วพวกเขาเนี่ยก็เดินมาดูอดิสันว่าเป็นอะไรมากไหมส่วนเธอเนี่ยก็บ่นอยู่อย่างเดียวว่าผู้ชายอะไรเนี่ยยิงนมผู้หญิงเขาเนี่ยก็เลยใช้โอกาสนี้เพื่อตัดเชือกให้ขาดแล้วก็วิ่งขึ้นไปบนชั้น2แต่จอเนี่ยก็เห็นพอดีแล้วก็วิ่งตามขึ้นไปโคเนี่ยก็เลยผลักเขาตกลงมาที่ชั้นล่างจนร่างของเขาเนี่ยปักคากับเศษไม้บีเนี่ยก็เลยสั่งให้แม็กกับซอนย่าเนี่ยไปลากตัวมันมาส่วนเธอเนี่ยจะเอาพวกที่นอนอยู่4คนนี้ไปเก็บโคเนี่ยก็รีบวิ่งเข้าห้องอย่างไวแล้วก็เอาผ้าที่มัดเอาไว้เนี่ยโยนลงไปข้างล่างแล้วเขาเนี่ยก็รีบปีนลงไปแต่แม็กเนี่ยก็ตามมาทันและเขาเนี่ยก็ดึงโคกลับขึ้นมาเขาจึงยอมปล่อยมือจากผ้าแล้วก็ตกลงไปข้างล่างแล้วเขาก็วิ่งไปหลบอยู่ที่โรงรถแล้วก็ดันไปเจอประทัดอันหนึ่งเขาจึงหยิบติดตัวมาด้วยแล้วก็วิ่งไปหลบต่อที่ใต้ถุนบ้านเขาเนี่ยมุดเข้าไปหลบที่ใต้ผ้าห่มแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ในนั้นซอนย่าก็เดินผ่านมาพอดีเขาก็เลยลองมุดเข้าไปใต้ถุนบ้านเหมือนกันแล้วก็เจอโคเนี่ยที่นอนหลบอยู่เขาก็เลยจุดประทัดใส่เธอแต่เธอเนี่ยก็หลบได้แล้วเธอเนี่ยก็คลานตรงเข้าไปหาโคแต่โคเนี่ยก็ตีนถีบเธอจนล้มแล้วก็มือของเธอเนี่ยก็ไปติดกับดักหนูที่แม่ของโคเนี่ยวางเอาไว้เขาจึงรีบคลานออกไปข้างนอกแล้วก็ปิดประตูขังซอนย่าเอาไว้ส่วนเธอเนี่ยก็คลานตามมาเกาะที่ประตูแล้วก็บอกให้โคเนี่ยเปิดแต่เขาก็ดันฉีดสเปรย์ใส่หน้าเธอซะงั้นแล้วมันก็เป็นความบังเอิญที่ประทัดนั้นหมดพอดีมันจึงทำให้สารสเปรย์บวกกับประทัดก็เลยตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันจากนั้นก็เป็นคิวของแม็กเขาเนี่ยได้เดินมาข้างหลังแล้วก็ชมว่าโคน่ะนายเก่งมากนายกำจัดไปได้ถึงทั้งสองคนในระหว่างนั้นเองทั้งสองคนเนี่ยกำลังยืนคุยกันอยู่ก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นมาแม็กเนี่ยก็ได้ถามกับโคว่านั่นคือเสียงอะไรเขาก็เลยบอกไว้ว่าเสียงนั่นน่ะก็คือเสียงปาไข่ใส่กำแพงบ้านซึ่งคนที่ปาน่ะก็คือเพื่อนของผมเองเขาน่ะชอบมาปาอยู่แบบนี้เป็นประจำแม็กเนี่ยเลยไม่ชอบที่มีคนมาทำแบบนี้เขาจึงบังคับให้โคเนี่ยไปจัดการมันซะจะปล่อยให้มันมาปาไข่ใส่บ้านแบบนี้ไม่ได้เขาจึงเดินเข้าไปหาแล้วก็ต่อว่าเตะสะกิดติ่งเหมือนกับมดกัดมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยโดนสวนกลับมานอนหงายเงิบแล้วโคเนี่ยก็ใช้จังหวะนี้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านของเขาให้เพื่อนของตัวเองฟังแต่เขาเนี่ยก็ไม่เชื่อเรื่องที่โคพูดและก็ยังคิดอีกว่าเขาเนี่ยแต่งเรื่องขึ้นมาหลังจากที่เพื่อนของโคเนี่ยกลับไปแม็กเนี่ยก็เดินเข้ามาหัวเราะว่าทำไมนายเนี่ยไม่ต่อยมันแล้วนายปล่อยให้มันทำอย่างนั้นกับนายได้ไงเขาเนี่ยยิ่งฟังแม็กพูดเขาก็ยิ่งโมโหเขาเลยตัดสินใจต่อยหน้าแม็กไปหนึ่งทีแล้วก็หนีไปหลบอยู่ที่บ้านต้นไม้แล้วพวกเขาก็วิ่งไล่จับกันจนทั้งสองคนเนี่ยได้มายืนมองหน้ากันอีกครั้งบนบ้านต้นไม้แต่เผอิญพื้นบนบ้านต้นไม้เนี่ยบันดันหักขึ้นมามันก็เลยทำให้ทั้งสองคนเนี่ยร่วงลงมาข้างล่างแต่ที่ซวยสุดก็คือแม็กเขาร่วงลงมาไม่ถึงพื้นเชือกที่เขาใช้ปีนขึ้นไปเนี่ยมันดันไปพันคอของเขาแล้วก็ห้อยตกเต่งจากนั้นเขาก็ต้องวิ่งหนีต่อเพราะว่าบีเนี่ยไปเอาปืนลูกซองที่อยู่ในรถตำรวจเอามาไล่โคเขาก็เลยวิ่งไปหลบที่บ้านของเมลมี่แล้วก็อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เธอฟังแล้วก็ให้เธอเนี่ยแจ้งตำรวจซะส่วนบีเนี่ยก็เดินตามเข้ามาติดๆเธอเนี่ยเดินเข้ามาในบ้านแต่ก็หาตัวโคไม่เจอแล้วเธอเนี่ยก็เดินกลับไปที่บ้านเพื่อจะไปเอาคัมภีร์โคเนี่ยก็เลยบอกให้เบลมี่หลบอยู่ในห้องส่วนฉันเนี่ยจะไปจัดการกับบีเองแล้วเขาก็วิ่งออกมาจากบ้านของเบลมี่พร้อมกับตะโกนดังๆกลางถนนและก็วิ่งกลับไปยังบ้านตัวเองจนกระทั่งเขาวิ่งเข้ามาในบ้านเขาเนี่ยก็เดินไปเจอคัมภีร์ที่วางอยู่บนโต๊ะเขาจึงจับมันขึ้นมาแล้วทันใดนั้นบีเนี่ยก็โผล่ออกมาแล้วก็บอกให้เธอเนี่ยคืนคัมภีร์มาซะส่วนโคเนี่ยก็จุดไฟแช็กรอพร้อมที่จะเผามันทิ้งเธอเนี่ยก็เลยพูดขึ้นมาว่านายเนี่ยมาอยู่กับฉันดีกว่าเราทั้งสองเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ส่วนเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเธอเลยแม้แต่น้อย แถมยังถามอีกว่าเธอน่ะเคยทำแบบนี้กับใครมาแล้วหรือยัง เธอก็เลยตอบไปตรงๆว่าฉันน่ะเคยทำมาแล้วหลายคน เขาก็ถึงกับตกตะลึง และก็ไม่อยากคิดเลยว่าพี่เลี้ยงของตัวเองเนี่ยจะเป็นแบบนี้ จึงตัดสินใจเผาคัมภีร์นั้นทิ้งแล้วก็โยนให้เธอ ในขณะที่บีเนี่ยกำลังพยายามดับไฟที่กำลังไหม้อยู่บนคัมภีร์เล่มนั้น โคเนี่ยก็วิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็ขโมยรถของพ่อของเบลบี้ และเขาก็ขับตรงมาที่บ้านของตัวเองที่ที่บีเนี่ยยืนอยู่ หลังจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้ลงจากรถและเขาก็เดินมาหาเธอ แล้วเธอก็พูดสั่งลากับโคด้วยประโยคสุดท้ายว่าฉันขอโทษด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นเรื่องราวเนี่ยได้จบลง แต่ละคนเนี่ยก็พากันแห่มาที่บ้านของโค เบลลามี่ก็เดินมานั่งข้างๆ แล้วก็หอมแก้มเขาพร้อมกับพูดว่านายน่ะกล้าหาญมาก ส่วนพ่อของแม่โคเนี่ยก็กลับมาพอดี เขาเนี่ยก็จึงเดินไปหาพ่อแม่แล้วก็พูดว่าต่อไปนี้ผมไม่ต้องการพี่เลี้ยงแล้ว หลังจากที่โคแล้วก็พ่อแม่คุยกันเสร็จ พวกเขาเนี่ยก็โอบกอดกันอย่างมีความสุข ชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงก็ได้ เพราะว่าเราอาจจะหาประสบการณ์ในโรงเรียนและก็นอกโรงเรียน แต่ถ้าเกิดว่ามีพี่เลี้ยงสวยขนาดนี้เป็นใครใครก็เอา และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ